ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคจัดตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคารมุตตมัง แปลถอดความว่า การบำรุงหรือดูแล บิดามารดา ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด เฉกเช่นกับครอบครัวนี้ ครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ โดยการนำของคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณรัติการศรีวรรณวัฒน์ เคารพ เทิดทูน บูชาคุณแม่ มากเป็นที่สุด เพราะว่าสมัยเด็ก แม่ลำบาก ทำงานทุกอย่าง เพื่อส่งเสีย ให้ลูกได้มี ความรู้ มีการศึกษาที่ดี เมื่อแม่ อายุมากขึ้น ลูกทุกคนก็ห่วงใย ดูแลแม่เสมอเลย เลี้ยง ทุกอย่าง หาอาหารดีๆ หาเสื้อผ้าดีๆ และสำคัญที่สุด ไม่ พูดไม่ทำให้แม่เป็นทุกข์ใจ อนุอนุโมทนากับครอบครัวนี้ศรีวรรณวัฒน์ดังกล่าว ถือว่าแม่ เป็นมิตรในเรือน มาตามิตตังสเกคะเล ในวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ยี่ที่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจ ปลอดภัยโควิด โดยความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มีครอบครัวชัยวัฒน์ มีครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ นำโดยคุณชัยวัฒน์ ศรีวรรณวัฒน์เป็นอาทิ ได้นำ ห่อหมก ตลาดดอนหวาย นำไข่เจียวทรงเครื่อง นำขนมตาลดอนหวาย นำน้ำเก๊กฮวย นำก๋วยเตี๋ยวและชาตามือ ทั้งหมดนั้น ทดลองนำมาขาย ในห้างต่างๆลองมาถวายพระสงฆ์ดู ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับครอบครัวศรีวรรณวัฒน์อย่างยิ่ง ขอให้คุณแม่อังคณาสุขภาพร่างกายดี เป็นร่มโพล่มไทรของลูกตลอดไป ขอให้คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิชวาภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์คุณรัติการสาศรีวรรณวัฒน์ ลูกทั้งหมดนั้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต ประสบความสำเร็จในชีวิต พูดมนเป็นมนพูดทองเป็นทอง และร่ำรวยตลอดกาลเป็นนิจ เทินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพระลัง